เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ จอนี้ได้มา สิบหก กิโลนะครับ แล้วก็ เอฟ แปดห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจอกัน โอเคเราถอดชุดด้านหน้าออกแล้ว ก็เปิดชุดหน้าออกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มันจะมีคลิปล็อกอยู่ สองสาม ชิ้นนะครับ ก็เราเอาคลิปล็อกออกเสร็จปุ๊บก็ ดึงจอออกได้เลย คือถ้าเป็น เอฟ แปดห้าศูนย์ เนี่ย จอจะรองรับจอสีแล้วนะครับ connector ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ค่อนข้างง่ายกว่ารุ่น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส พอสมควร ตอนนี้เราก็ใส่จอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเก็บ ชุดยึดข้างนิดหน่อย เสร็จแล้วก็โปรแกรมได้เลย โอเคครับ เราก็จะมาทำ ในส่วนของโปรแกรม ต่อนะครับ ตอนนี้ เราต่อ จอผมอัปเดตมาเป็น ของ ซี สี่ร้อย ครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จมันก็จะ sync กลับมาเป็น เอฟ แปดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ สิบหก กิโลนะครับ จอได้จอมาค่อนข้างสด อันนี้ก็ coding หน้าจอให้เป็นสปอร์ตนะครับ เพราะว่า อยากอยากได้จอสปอร์ตแบบ แบบ M นะครับ โอเคได้ M แล้ว ก็จะมี sport menu เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมี องศา lean นะครับ ที่อยู่ ด้านในนะฮะไอ้สีฟ้านี่จะเป็นองศา lean ซ้ายขวานะครับ ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็จะเป็น up down นะครับ up down นะครับ เป็นขึ้นลงด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ Dynamic Traction Control ของ traction น้ำหนักเวลาทำงาน อันนี้น้ำหนัก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็หน้าจอถัดไปหน้าจอที่สอง อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็น lap timer สำหรับที่เข้าไปใน ใน lap ใน ที่ขับขับใน track นะครับ ก็ตกไฟหน้า ปุ๊บก็จะเขาเขาเวลา นะครับ แล้วก็ปิดก็กดเมนูนะครับ แล้วก็เพื่อ stop แล้วก็สิ้นสุดการบันทึก นะครับ แล้วก็เออมีจอที่สามเหมือนกัน จอที่สามก็เป็นคล้ายๆกัน แต่ว่าธีมคนละอย่างคนละธีมกัน ก็จะตกไปหน้าได้เหมือนกัน แล้วธีมนี้ก็จะมี มีองศา lean อยู่ด้วย อันนี้ อันนี้ไปขับดูก็จะเห็นนะครับ stop ก็กดตรงนี้ แต่ว่าการบันทึกเวลาอะไรเงี้ย ถ้าจะเอาไปจับเวลาจริงๆ ควรจะใช้บนบนกล้องที่ติดหมวกนะครับ ไม่ไม่มานั่งจดจ้องดูที่จอนะครับ อันตราย ครับ ก็ได้ประมาณนี้ ทำไฟ ไฟ cruising นะครับ ก็คือไฟเลี้ยวที่ติดติดแบบเหมือน อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอเค เลี้ยวขวาครับ ขอไฟผ่าหมากครับ ด้านหน้าก็ก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็รถก็จะมิติเปลี่ยนไป โอเค ขอบคุณครับจอสี อันนี้ก็จะเป็นโหมดโช้คอัพนะครับ ก็จะเป็น
อ่า dynamic กับกับ road เท่านั้น
dynamic กับ road อ่าเราก็เลือก road ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง road ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะ กดเข้าไปใหม่ แล้วก็อ๋อต้องต้องต้องสตาร์ทก่อนถึงจะปรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทลองลองสตาร์ทปรับเลยก็ได้นี่ครับ โอเค อันนี้คนเดียวนะครับ เป็นโหมด road อันนี้ติดสัมภาระเอา อันนี้โหมดคนเดียว โอเค ก็ ปกติ อ่ะต้องแช่ใช่ไหม หรือ ก็เป็น sequence ประมาณนี้ โอเค